กายกันพี่น้อง แล้วแต่ร่างกาย <laughs> บ่มีท่านั่นดอกค่ะ แล้วแต่อยากออก <laughs> มา เอาโดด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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอามาอีก เอามาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ยืนสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โบกมือ โบกมือ สะบัดมือ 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 สะบัดมือจ้าเร็ว
สะบัดมือจ้าเร็ว
เอา น้องเฟรมสะบัดมือสิ สะบัดมือนี่ สะบัดมือ สะบัดมือ สะบัดแรงๆ สะบัดแรงๆ เลือดลมได้เดิน เออ โอเคไหม
โอเค
โอเคไหม เออ สะบัด สะบัดดีๆ ดีไหม โอเคไหม
โอเค
เอาขาลงสิ ขาลง หนึ่ง ไม่ได้ทำงี้ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค เยี่ยม เยี่ยม เอาทำนี่ อ่ะ ไหว้กันก่อน
ไหว้
หนึ่ง ทำที่ทำมันยายหน่อย สอง สาม เก่งมากลูก
สี่
สี่ ไม่เหมือนออกกันพร้อมกันล่ะ สี่ ห้า เอามาด้วย เออ หก ไปอย่างนี้สิ เจ็ด ข้างหลังนะ เบาๆ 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 เดี๋ยวทีแล้วเดี๋ยวก่อน ออกกำลังกายเบาๆ โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจยายยอกับหลานน้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า